เดี๋ยวรัดเข็มขัดก่อน
เดี๋ยว ขออนุญาตรัดเข็มขัดนะเพื่อความปลอดภัยเวลาเราเดินทางนะฮะ
จ้ะความปลอดภัยนะคะ ใช่เลยโอ้โห
เราควรจะรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ นะนี่เห็นไหม
ค่ะ
นี่แค่กดปุ่ม start ครั้งแรกนะขึ้นมาเลยว่าขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ
ปฏิบัติ ตามกฎจราจรด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวกดอีกที
ใช่ค่ะ โอ้เย้ วันนี้จะได้ทัวร์
อือหื
โอ้โห
อ
เครื่องนิ่งมาก
เสียงนุ่มนวลจริงๆนะฮะ
ค่ะ นุ่มนวลแต่เพิ่งเปิดแอร์ละ เป็นแอร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้ Toyota Fortuner เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเลยคุณลูกค้า
ครับ อ่า
น่าใช้มาก นี่เป็นปี สองพันสิบแปด นะพี่เหี่ยว
สองพันสิบแปดโหใหม่มากเนาะ
ใช่ พี่เหี่ยวดูเบาะสีเบาะทุกอย่างคือเป็น Minor Change หมดเลยนะคะ
โอ้โหชอบมากเลย
หน้าใหม่ทุกอย่างนะคะ
ขออนุญาตหรี่พัดลมหน่อย
ได้ค่ะ โอ้โห
เดี๋ยวจะได้ไม่เข้าเสียงไม่เข้าไปนะฮะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างชอบไหมคันนี้
ชอบมากนะคะ
มีท่านไหนชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาทักทายด้วยนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะสี
มื้อเที่ยงทานอะไรกันอยู่หรือยังนะครับ
ค่ะ สีเบาะนี่ทานอาหารอร่อยเลยนะ เห็นสีนี้
นะ
โอ้โห
สีสวยเนาะ
สีสวยมากนะคะ
สีเขาบอกว่าให้บรรยากาศที่ดีมากดูสดชื่น่
ค่ะ ใช
นะครับ
นะคะ
อ่าแล้วตัวรถเป็นสีดำเนาะหลายท่านชอบนะ
ค่ะ ค่ะ
ความที่ดูดุดันนะครับ
ใช่
สวยงามเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนมาจอดเดี๋ยวค่อยให้ชมด้านนอกอีกทีหนึ่ง
เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวหนูปรับนิดนึง
นะครับได้
นี่เลยปรับ
นะเราชมบรรยากาศภายในรถกันก่อนนิดนึง
ปรับได้ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
Toyota Fortuner บอกได้เลยว่ารุ่นนี้สวยจริงๆค่ะคุณลูกค้า
ครับ
พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะคะสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอการออกแบบทุกอย่างหน้าจอก็ใหญ่มากๆค่ะ
อืม จะบอกว่าได้ มีโอกาสขับครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกใช่ไหมโอ้โห
ใช่ก็เลยยังหาที่เปิดกระจกไม่ได้ไง
ใช่ไหมคะ <laughs> อยู่ฝั่งด้านนั้นแหละค่ะพี่เอล
ครับผม
ค่ะ อือหือ
แกล้งหยอกไง
ค่ะ
อ่าเห็นละ
ตอนนี้ได้ยินเสียงหรือยังคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าบอกไม่มีเสียง
เสียงชัดเจนไหมฮะ
ชัดเจนไหมคะคุณลูกค้า
เสียงชัดไหมเอ่ย
ค่ะ test test ค่ะ
อ่า
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่แบบว่า
ชัดไหมฮะพี่บอย
ค่ะ
โอเคชัดเจนละ
อ่าเสียงชัดแล้วเนาะ
เนาะเดี๋ยวเราออกตัวกันไป
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์นะคะที่ทีอาคาเสรีไทย เจ็ดสิบสาม
อ่า
นะคะ โอ้โห วันนี้ไปกับรถครอบครัวนะคะ อุ่นใจสบายใจเลยทีเดียวไปแล
อืมโอ้โหย้ ออกตัวไหลลื่น
วโอ้โห ออกตัวดีมากเลยนะคะ
เบาๆสบายๆ
อ่า
นะฮะ
นิ่งมากเลยค่ะพี่เอ๋
อันนี้ใช่ครับเราก็อยู่ที่โซนด้านหน้าเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
บริษัททีอาคาเรานะครับอยู่ติดกับ
ติดถนนใหญ่เลยนะคะ
ถนนใหญ่เลยนะครับถ้า
ค่ะ
ผ่านมาเนี่ยนะครับวิ่งมาจากทางไม่ว่าจะทางบางปะอิน
ค่ะ ค่ะ
ทางบางนาทางชลบุรีเนี่ยวิ่งมอเตอร์เวย์มานะครับพอตามคำว่าเสรีไทยมาพอถึงบริเวณทางลงเสรีไทย
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับลงมาถ้ามาจากทางบางปะอินเนี่ยเลี้ยวซ้ายออกมาวิ่งมาอีกสามร้อยเมตรเจอซอยเจ็ดสิบสามเสรีไทยเจ็ดสิบสาม
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าที่ทีอาคาเรานี่อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะค่ะ
ใช่มองเห็นง่ายเลย
ค่ะ
เมื่อกี้เราแอบได้เปิดไลฟ์นะครับกับป้ายทีอาคาสีส้มใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ค่ะ โอ้โห นี่คืออาณาจักรของที่ทีอาคานะคะ
นี่ ใช่
รถเยอะมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า
ใช่ครับสามไร่ครึ่งของเราเนี่ยมีรถกว่าสามร้อยคัน
ด้านนี้เลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะเป็น
นะครับ
Toyota Fortuner อีกคันหนึ่งนะรุ่นนี้ค่ะ
มากมาย ครับ
เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ถัดมา
อืม
Honda Civic ค่ะ
ครับ
มีมากกว่า สิบ คันเลยนะคะคุณลูกค้า
โอ้โห
เรามีรถหลากหลายค่ะพี่เอี่ยว
อ่ะ
มีรถหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสสันนะคะ อ่า นี่เลย Toyota Camry นะคะ
อืมโอ้ยสวยมาก
อันนี้เป็นโฉมใหม่ เป็นโฉมใหม่ในเชนแล้วค่ะ
ครับ
สวยงามมากๆเลยค่ะ เรามีรถเยอะ Toyota Vios มีทั้งสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงินเลยค่ะพี่เอี่ยว
อื
ตอนนี้เรามีรถเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะคะโอ้โห
ม ครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศ ด้านนี้ก็จะเป็นออฟฟิศของที่ทีอาคานะคะ
ใช่นะคุณลูกค้ามานั่งคุย
ก็จะมี ฝ่ายคงฝ่ายขายอะไรเงี้ยอยู่เยอะแยะนะคะ
อ่า
นี่เลยเป็นรถที่เรากำลังแบบว่าอัปเดตภาพเพื่อที่จะล่งโปรโมทลงเพจนะคะคุณลูกค้า
ใช นะฮะ จะได้ทุกท่านจะได้มีโอกาสเห็นรถสวยนะครับคุณภาพดี
อ่าคุณภาพดีแน่นอนนะคะ
ราคามาตรฐาน นะครับ ทีนี้หลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะทำไมทำไมคุณลูกค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคุณลูกค้าท่านอื่นๆเนี่ยถึงได้
ค่ะ
เอ่อเลือกรถ
อ๋อนี่เลยค่ะ
เลือกซื้อรถกับ ที อาร์ Car
ใช่ค่ะ ทำไมคุณลูกค้าถึงเลือกรถที่ทีอาคารถของเราทุกคันที่เข้ามาค่ะ เรามีประวัติเช็คศูนย์
ครับ
มีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ
อื ม ครับ
นี่เลยค่ะอ่ารถทุกคันที่รับเข้ามาเราจะมีการทำสปานะคะ สปาตัวรถค่ะพี่เอี่ยวนะคะ
อ๋อ เนาะทั้งภายนอกภายใน
ที่ ใช่ที่เราพูดในไลฟ์ในไลฟ์กันทุกวันใช่ค่ะนี่เลย
ในห้องเครื่องห้องโดยสาร นะครับให้เห็นภาพบรรยากาศเลย
นี่เลยเราจะพาชมบรรยากาศนี่ค่ะ
นะฮะทีมงานเรานะฮะ
ทีมงานนะคะ
ทำ
เราถอดออกหมดเลยนะห้องเครื่องนะคะ
อ่าทำความสะอาดกันเนี่ย ใช่จุดไหนที่ นะสามารถทำได้นะครับ
พี่เอี่ยวก็จะมีลูกค้าถามว่าทำไมคุณที่ทีอาคาแบบว่าห้องเครื่องแบบว่าสะอาดมากๆนี่เลยค่ะ
อืม
ขั้นตอนการทำเราใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะคะ
นะฮะแม้แต่เบาะเนาะ
ใช
เราถ่อดมาซักล้างทำความสะอาดนะคะ
ค่ะ ยี่สิบหกคนดูแล้วค่ะพี่เอียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยี่สิบเจ็ด ท่านแล้วนะฮะ
ยี่สิบเจ็ดท่านแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการพักรับประทานอาหารเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการขัดสีเคลือบแก้วนะคะ
อ่า กำลังจะพัก ใช่นะฮะเราก็จะขัดสีให้สวยงามเลย แต่ก่อนจำหน่ายเสร็จแล้วก่อนที่ลูกค้าจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะขัดสีเคลือบแก้วให้อีกชั้นหนึ่ง
อันนี้ลูกค้ามา service นะคือคือออกไปแล้วแต่เราก็ยังบริการลูกค้านะคะ
อ่า ครับ
ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย
นะ
ซื้อรถที่ทีอาร์ค่ะ
แล้วก็ ช่วยเก็บงานเนาะบางจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ลูกค้าอยากให้เกิดความสวยงาม
อ่า ค่ะนี่ ตรวจเช็คช่วงล่างนะคะคุณลูกค้าเรามีห้อยถึงสอง
นะครับ อ่า
สอง
ใช่ในส่วนของทีอาร์คาร์เซอร์วิสนะครับ
ค่ะ service นะคะ เรามีห้อยตรวจเช็คค่ะ
เราดูแลทั้ง อ่าตัวเช็คช่วงล่างนะครับ
นี่เลย
สารหล่อลื่นต่างๆเนาะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเกรด
ใช่ค่ะ
A เลยนะครับ แล้วก็ช่างผู้ชำนาญเนี่ยก็จะช่วยดูให้ในทุกๆจุดดูยางดู
ใช่ค่ะเรามีใช
นะครับเครื่องยนต์เนาะระบบเบรกระบบเกียร์ต่างๆนะครับให้เกิดความพร้อม
่ ค่ะ โอ้โห
ใช้งานก่อนที่ลูกค้าจะนำรถออกไปนะครับ
ค่ะ
อ่า
นี่จะเป็นอ่าถึงโซนด้านหลัง
โซนด้านหลังเมื่อวานเมื่อวานมีโอกาสคุยกับท่านลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ว่าเออเนี่ยรถเรามีเยอะอะไรเงี้ยตอนแรกเขาบอกว่านึกว่าตอนตอนที่เดินมาจากด้านหลังนึกว่าอีกเต็นท์หนึ่ง
ค่ะ อ่า ใช่ใช่คุณลูกค้าถามว่าอันนี้เต็นท์เดียวกันไหมคะ
อ่าบอกว่านี่บริษัทเดียวกันทั้งหมดเลย
ใช่ บริษัทเดียวกันก็คือเรามีรถเยอะให้เลือกมากมายค่ะ
ครับ หลากหลายด้วย
จะสังเกตได้ว่าสองฝั่งข้างทางของเรานี่แบบว่ารถแบบว่าจอดแน่นเอียดเลยนะคะ
ครับ แน่นเลยนี่ลามออกมาข้างนอกก็มีเพราะว่าช่วงนี้รถเยอะนะครับ
<laughs> ลามออกมา อ่ารถเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่าอินโนวานะคะกระบะเราก็มีเยอะนะพี่เอี่ยวนะคะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะคะเยอะมากๆอ่าด้านนี้ก็จะเป็นอีซูซุ
ครับ อ่ามีมีมี อ่า นี่มองจากด้านนี้เห็นเลยเห็นไหม มีทั้ง Isuzu Space Isuzu Space Cab นะครับ
นะคะ มิตซูบิชิ
Mitsubishi Triton นะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไฮลักซ์รีโว
ไฮลักซ์ก็ยังมี
ไฮลักซ์รีโวมีทั้งสีขาวแล้วก็สีเทาเข้มนะคะ
โอ้โหสีขาวคันนี้สวยนะครับใหม่เอี่ยมเลย
สวยมากๆ ได้สติกเกอร์
นะ
ที อาร์ ดี นะ
อ่า
ค่ะ ครบจัดเต็มเลย
บางท่านบอกว่า เนี่ยซื้อรถมาได้สักสองปีนะครับสองปีไม่ประมาณสามปี
ค่ะ ค่ะ
อยากได้คันใหม่
โอ้โห
แต่ว่าไม่ได้อยากจ่ายแพงนะอยากมีรถใหม่ๆใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แนะนำให้นำมา แลกเปลี่ยนกับเราได้เนาะ
ใช่ที่ทีอาคา
อ่านำมาพูดคุยเนาะได้ราคาสูงด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่เลย โอ้โห นี่ด้านหลังนี่ยังเลี้ยวเข้ามาอีกนะคะโซนด้านหลังนี่จะเป็นกระบะซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ฮะ อ่าแล้วก็บางส่วนเนี่ย
อ่า
รถเพิ่งมาใหม่เลยก็มี
เป็นรถเข้าใหม่นะคะ
นะฮะเอาดูง่ายๆเลยเนี่ยรถเข้าใหม่นะครับโซนด้านนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับรถก็ยังสวยเลย
ค่ะ สวยงามนะคะ
เนาะขนาดเรายังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ
โอ้โหนี่รถเข้ามาใหม่นะคะ
เห็นไหมครับเนี่ยรถเข้าใหม่ ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนี่รถเข้าใหม่นะ
ใหม่เอี่ยมนี่แบบว่า ขนาดเข้าใหม่ยังไร้ริ้วรอยเลยค่ะคุณลูกค้านะคะ
ครับ
บอกได้เลยว่า รถเยอะจริงนะคะ
อืม
มีสองฝั่งเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่าด้านนี้ก็จะเป็นรถที่ลูกค้าจองแล้วค่ะ มีเจ้าของ
อืม
โอ้โห ถือได้ว่าที่ทีอาคาเราเนี่ย อ่ารถเยอะจริงๆ แล้วก็เป็นรถที่คุณภาพดีคัดเกรด เอ เลยก็ว่าได้
ครับผม
มีกล้องถอยด้วยจ้า
อ้าวนี่นี่นี่แกล้งถอยให้ดูไง
นี่จ้า เออแกล้งถอยนะจ้านี่แบบว่า
ใช
โอ้โห
่
หน้าจอกว้างมากๆเลยคุณลูกค้าอ่า
ครับ เห็นภาพชัด
สามสิบคนดูแล้วค่ะพี่
สวัสดีครับฝากกดไลค์แล้วก็
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บางท่านไม่
ค่ะ
ไม่อ่ายังไม่เคยมาที่ทีอาคานะ
ค่ะ
จะได้วันนี้เราขออนุญาตขับรถพาชมเลยก็ว่าได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เห็นบรรยากาศนะครับแล้วก็พื้นที่ของเรานะรถใหม่ที่เข้ามานะครับรถที่เข้ามาแล้วเนี่ยเรามาดูแลปรับสภาพนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ให้ทุกคันเลย
ค่ะ อันนี้คุณลูกค้าทักมานะค้ะ
นะครับ โอ ย
อ่า
อ่าว่างๆต้องแอบมาดู Fortuner หน่อยและยินดีเลย
ค่ะ อ่า คุณมนต์นะคะ
นะ
เป็นแฟนตัวยงด้วยนะคะ
มาดูคันนี้เลยก็ได้
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะใช่ค่ะมาดู
ใช่ไหมคันนี้สวยมากนะ
คันที่เรากำลังขับเรากำลังนั่งอยู่เนี่ย
นะโหดูสิ
คือหนูนั่งแล้วหนูคิดไปจินตนาการในฝันว่าเอ้ยถ้าเป็นรถของเรานี่มันจะดีมากๆเลยแบบว่า
ครับ อืม
นั่งสบายมากเลยพี่เดียว
นั่งสบาย
แบบว่า
นะครับ
นิ่งมากๆ แบบว่าไม่มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แล้วฟังก์ชันการใช้งานเขาเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อ่า ค่ะ
ระบบความปลอดภัยนะครับพวงมาลัยเห็นไหมพวงมาลัยเขาเนี่ย
โอ้โห
multifunction มากๆนะครับ
ค่ะ
ครบทุกอย่างเลย
ค่ะครบมากๆ
นะ
อันนี้เรามาดูด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวเราวนให้คุณลูกค้าดูนะคะว่าที่ทีอาคาเนี่ย
ครับ
คือเรามีรถให้คุณลูกค้าเลือกเยอะนะคะ
อ่า
มีทั้งกระบะนะคะ มีทั้ง อ่ากระบะหัวเดียว กระบะตู้ทึบนะคะ
ครับแล้วเราเปิดอ่าแล้วเราเปิดบริการเนี่ยให้คุณลูกค้าเนี่ยเลือกความสะดวกของท่านเองได้เลย
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะเราเปิดโชว์รูมเราเปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการนะคะ
อ่า
เราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะและที่สำคัญที่ทีอาคาเราเปิดดำเนินกิจการมามากกว่า
ใช่นะฮะ
ยี่สิบ ปีแล้วนะพี่เอี่ยวนะคะใช่ค่ะ
ใช่ประมาณยี่สิบปีนะครับก็
แล้วก็
นำโดยเฮียแซมของเรานะครับ
อืม ค่ะ
ท่านก็มีความรักรถนะพูดง่ายๆ
ใช
ก็อ่ยากจะให้
ค่ะ
คุณลูกค้าที่ต้องการรถใช้นะครับ ไม่ว่ารูปแบบไหนเนี่ย
ค่ะ
ให้ได้รถดีไป
รถดีนะคะ
อ่า รถดีรถสวยนะครับ
ค่ะ
สภาพดี
นี่เลย แล้ว present นิดนึงห้องน้ำเราก็สะอาดนะสะอาดสะอ้านมีแม่บ้านดูแลแบบว่า
เนาะ สะอาดสะอ้านมาก
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
ใช่ <laughs> ตลอดวันตลอดวัน
<laughs> ตลอดทั้งวันนะคะ
ตลอดวันกลางคืนเขาน่าจะไปพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง
อ่า ใช่ไหมใช่ไหม
ลูกค้าถามว่าคันที่ขับอยู่สีอะไรครับ
อ๋อคันนี้เป็นสีดำค่ะคุณลูกค้า
เป็นสีดำครับ อ่าบึกบึนมากเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยนี่เลย ด้านนี้ก็เวลาลูกค้าที่มาชมรถอ่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราก็จะมีบริการล้างให้คุณลูกค้าด้วยนะ
อ่า
ล้างให้ฟรีด้วยจะซื้อรถเราหรือไม่ก็ตามเราดูแลคุณลูกค้านะคะ ด้านนี้ก็จะมีช่างแบบว่าทำงานกันขมักเขม้นเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
ดูสิแบบว่าเครื่องยนต์ใหม่มากๆเลยพี่เดี่ยว
ใหม่มากนะครับ
ใหม่มากนะคะ โอ้โห
ดูแลกันทุกซอกทุกมุมจริง
รถหนึ่งคันนี้ใช้ช่างประมาณสองท่านได้เลยนะคะ
ๆใช่ครับ
อ่านี่รถที่เข้ามาใหม่จอดรอที่จะ
เนี่ยเห็นไหม บางส่วนนะฮะ
ทำความสวยงามให้กับรถเล่ยนะคะ
ใช
แล้วเรามีที่นั่งแบบว่าให้คุณลูกค้านะคะ
อ่าส่วนต้อนรับเนาะจริงเรามีเรามีห้องรับรองด้วยนะ
พักอ่าโซนต้อนรับ มีห้องรับรองลูกค้านะคะแอร์เย็นแต่คุณลูกค้าบางท่านเฮ้ยไม่ชอบอากาศเย็นเนี่ยนั่งด้านนอกได้เลยนะคะ
นะแอร์เย็นฉ่ำ สบายๆนะครับ เออนะ
แล้ว
ที่ทีอาคารเราบรรยากาศดี
บรรยากาศด
เดี๋ยวเราอยู่กับีติดกับคลองด้วย
ติดคลองช่วงเย็นนี้อากาศเย็นนะคะ
นะครับบรรยากาศดีลมโชยทั้งวัน นะครับ
อ่านี่เรา
แล้วถ้ามาเสาร์อาทิตย์นะ เราดูแลมีอาหารให้ทานด้วย
อ่า มีอาหารนะคะ
นะมีอาหารมีขนมหวานชื่นใจด้วย
ค่ะ มีจุดเช็คอินถ่ายรูปด้วยนะพี่เอี่ยวนี่เลยค่ะสวยงามๆเก๋ๆ
นะครับ อ่า สวยๆเก๋ๆนะครับ
ไก๋ๆไปเลยค่ะคุณลูกค้า
ก็มีอย่างเมื่อวานเนี่ยลูกค้ามาโอ้เดินถ่ายรูปนะ
ค่ะ เดินถ่ายรูปกัน
ระหว่างเลือกระหว่างชม
ใช่เลยค่ะ
เดินถ่ายรูปสามารถชมบรรยากาศได้ทางหน้าเว็บไซต์
ก็ถือได้ว่าบรรยากาศดี
อ่ะ ทางหน้าเพจของเราเนาะรถมือสองทีอาคานะครับเฟซเฟซบุ๊กแฟนเพจของเรานะหรือว่าหลายท่านอยากไปติดตามไปชมทั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
คลิปที่รีวิวรถนะครับในรุ่นต่างๆนะครับที่ทาง
ค่ะ ใช่เลย
YouTube Channel นะครับรถมือสอง
ค่ะ
ที อาร์ Car
อือหื
นะครับ
อ
ข้อมูลนะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติม อยากทราบราคาก่อน
ค่ะ
อยากทราบว่ามีรถรุ่นนั้นรุ่นนี้หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ก็ฝากเข้าไปนะครับที่
ค่ะ
ไลน์ แอดนะครับ แอท ทีอาร์
ค่ะ
Car
ค่ะ
นะเรามีแอดมินตอบแชทให้นะครับ
ใช่เลย
คุณลูกค้าตลอดเลยเนาะ
ค่ะ
ทั้งวันแล้วจริงๆตอนนี้เราเพิ่มในช่วงเวลาหัวค่ำกลางคืนเรามีตอบตลอด
โอ้โห
นะครับนะแอดมินเราสามารถดูแลครับ
ด้านนี้พี่เอี่ยว มีรถตู้โอ้โห
อ่า
วีไอ พี สุดๆเลยนะคะ
ใช่
รุ่นนี้มาใหม่นะคะคันนี้ค่ะ
บางท่านบอกว่าครอบครัวมีคนเยอะ
มีคนเยอะ เอารถตู้ไปเลยค่ะคุณลูกค้าใช่ค่ะ
นะ ขอเป็นรถตู้แล้วกัน
ที่ร้านก็มีแบบว่า
ตอนนี้เราจัดให้ฮะ
ใช่เลยนะคะ
จัดให้คือจริงๆเราจัดให้ทุกความต้องการเลย
จัดให้เลยค่ะ
นะครับขอให้บอกเรามาเท่านั้นเองนะครับอ่าตอนนี้
ตอนนี้คุณลูกค้าเข้ามาชมเยอะเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักกลางวันนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ก่อนพักกลางวัน
ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะชมแล้วกดไลค์กดแชร์แชร์เข้าไป
ค่ะ
ให้กับเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ชม่นะครับนะเราได้รับชมนะครับเป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะ
แชร์ไปเลยคะ โอ้โหค่ะ
การได้ชมรถสวยนะครับคนสำหรับหลายท่านที่ชอบรถอยู่แล้ว
ค่ะ นี่นะกล้องถอยปลอดภัยมากๆเลยนะคะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยเราก็จอดรถได้ง่ายยิ่งขึ้นเลย
เนาะ ปลอดภัยฮะ นะ บรรยากาศดีๆ
เนี่ยคุณลูกค้ากำลังเข้ามาเยี่ยมชมรถเลยค่ะ
เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ
ตอนนี้เข้ามาใช่ค่ะ อ่า เครื่องนิ่งมากเลยค่ะ นั่งสบายเบาะนี้ก็แน่นนุ่มหนามากๆค่ะคุณลูกค้า
ใช่ครับ
อ่า
นี่นะฮะ
บรรยากาศ บรรยากาศโอเคมากๆวันนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ
โอเคน่าจะพอไหมฮะ
อ่า ได้แล้วค่ะ
เนาะ
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวขออนุญาต
ดับเครื่องไม่อยากจะลงเลยอ่ะ
ดับเครื่องคันนี้ก่อน
สบายมาก
ไม่อยากลงบรรยากาศดี
บรรยากาศดีโอเคทุกอย่างค่ะชอบ
ชอบนะรถคันนี้นะฮะ สมรรถนะสูงด้วย
ชอบอ่ะ ค่ะพี่เอี่ยว
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตลงไปพบกันข้างล่าง
โอ้โห มาแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ นั่งสบายมากๆ ขับขี่แล้วแบบว่าไม่อยากจะนั่งเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ
อ้าวนะครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งคันนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงฮะ
Toyota Fortuner นะคะ รุ่นนี้ สองจุดแปด วี ปีสองพันสิบแปดนะคะ
อืม
ได้เป็นสีดำเป็น Minor Change แล้วนะคะ คุณลูกค้านะคะ
ครับสวยงามมาก
สวยงามราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
อืม พอเป็นรถใหม่ปีสองพันสิบแปดใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นปีสองพันสิบแปด เลยนะคะ
นะครับไม่น้อยมาก
ไม่น้อยไม่หลักหมื่นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ
ครับ
ก็เข้ามาชมได้ที่ร้านนะคะ
เนาะ เรามีอีกหลายคันนะ Fortuner ก็ลูกค้าสนใจเยอะนะครับมาออกไปหลายคันแล้วนะครับในช่วงนี้ก็มาจากหลายจังหวัดด้วย
อ่า ค่ะ สนใจเยอะนะคะใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วงนี้มีชลบุรีมาเยอะนะ
ชลบุรีมาเยอะค่ะใช่ค่ะ
ช่วงนี้ชลบุรีก็มาเยอะเมืองกาญเมื่อวันเสาร์ก็รับไปสองท่าน
เมืองกาญ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเมื่อวานก็มีมาอีก
ก็คือ เป็นแฟนคลับจากต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่เยอะมากๆนะคะ
อืม แล้วก็เริ่มมีที่แบบว่าหลายท่านเนี่ยไม่สะดวกเดินทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชมรถและตัดสินใจกันนะครับโดยใช้ชมภาพ
ค่ะ ชมภาพชมไลฟ์
ชมไลฟ์
ชมวิดีโอนะคะ
อ่าแล้วก็ให้ทางฝ่ายขายเราเนาะช่วยเดินนะครับวิดีโอคอลกัน
ค่ะ อ่า
นะครับเพื่อชมรถก็ได้
ค่ะ
นะครับหลายท่านตัดสินใจเนี่ยนะฮะ ไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลย
จัดให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะคุณลูกค้า
โอ้โห
สะดวกสบายมากๆไม่สะดวกเรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ไม่สะดวกมารับอีก อ่า นะครับแล้วก็รับรถไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างการใช้งานนะครับมีเกิดน้ำมันหมด
อ่า ค่ะ
นะครับเกิดเเป็นไงลืมกุญแจนะครับต้องการผู้ช่วยเหลือ
ลืมกุญแจค่ะ ผู้ช่วยเหลือเรามี
นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถโทรเข้า
ค่ะ
call center ได้
เรามีแถมให้นะคะ
อ่า
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
คุณลูกค้าโอ้โห
นะครับยังไงฝากเนาะ ที อาร์คาร์
ฝากด้วยนะคะ
นะครับ โทรเข้ามานะที่เบอร์กลางก่อนเลย
ค่ะ
ศูนย์ แปดเก้า
ค่ะ
สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่
ค่ะหรือจะเป็น
นะครับแต่ว่าฝ่ายขายใครสนใจให้น้องน้ำผึ้งดูแล
ไฟขาย ค่ะ ก็เป็นเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ หก สาม หนึ่งเก้าสามศูนย์หนึ่งแปดสองค่ะ
อ่า
น้ำผึ้งทีอาคานะคะ
ใช่ครับเพราะว่าที่ทีอาคาเรามีให้มากกว่ารถมือสองโอ้โหพร็อพพร็อพถึงมากวันนี้วันนี้พร็อพถึงมาก
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
นะฮะเรามีให้มากกว่ารถมือสองนะครับ
ก็ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกับบรรยากาศลูกค้ากันดีกว่าเนาะตอนนี้มีคุณลูกค้าเข้ามาแบบว่าชมกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ได้ฮะเห็นไหมครับตอนนี้มีลูกค้าเข้ามาชม ครับ
ต่างชาติก็ออกได้นะคะลูกค้ารถที่นี่แบบว่าซื้อง่ายขายคล่องนะคะเข้ามาปรึกษา
นี่ ใช่ครับ อืม หลายท่านบอกว่าเออ
ค่ะ
ยังไม่เคย ขอสินเชื่อไฟแนนซ์นะครับได้ไหมฮะ
อ่า ได้ค่ะ ทุกทุกอย่างมีทางออกที่ทีอาคานะคะ
อืม อ่านะครับก็เข้ามาปรึกษา
ค่ะ ปรึกษาได้เลย
โทรเข้ามาแต่จริงๆดีที่สุดนะครับอยากจะเรียนเชิญแวะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ชมรถที่ทีอาคานะครับเสรีไทยเจ็ดสิบสามนะครับมาเลือกรถที่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเลือกให้ถูกใจมาเลือกรถที่ชอบนะครับอ่ามาที่ทีอาคาเสรีไทยเจ็ดสิบสาม
ค่ะ โอ้โห อย่าลืมนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่านะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวเรียนเชิญทานอาหารต่อให้อร่อยนะครับให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยเนาะ
อ่าค่ะ รักษาสุขภาพด้วย
อากาศช่วงนี้อาจจะแปรปรวนช่วงเช้าอากาศเย็นนะครับบ่ายๆอากาศอาจจะร้อนขึ้นมานิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็รักษาสุขภาพนะครับมีเวลามีโอกาสนะครับแวะมาพบกันที่อาคารที่ทีอาคาเสรีไทยเจ็ดสิบสาม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันช่วงเย็นวันนี้นะ
ช่วงเย็นมีอีกเนาะ
มีอีกค่ะ
สามคันเด็ดๆจัดไว้ละ
สามคันเด็ดๆมีแน่นอนนะคะ
อ่าจะมีอะไรบ้างติดตาม
ค่ะ
นะครับงั้นช่วงเย็นมาพบกันนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ